ดู
กำลังสนุกเลยเอาว่ายน้ำสิ
นั่นเป็นไง ให้อาบน้ำไม่อาบด้วย
เล่นน้ำ
ดู
ว่ายน้ำเองสิ
เออ ให้อาบน้ำไม่อาบ
แหมถีบใหญ่เลยเว้ย ถีบใหญ่
ไม่ต้องมอง ผิดปะเนี่ย ไม่ได้ว่าอะไร เออร้อนก็เอออ่ะร้อนก็ดำไปเออฮะ
มุดใหญ่เลยอะ
มุดลงไปดิมุดลงไปเลยดิไม่ต้องมอง โอ้โหดูทำ ต้องซื้ออ่างให้ใบหนึ่งไหมร้อนก็โดด
ประมาณนั้นแหละมันบอก
เอออาบน้ำเองนะเออนั่นแหละ ทีกูอาบน้ำให้ร้องจะเป็นจะตาย เออเออลงไปดำนะเออเออสำลักสำลักยัง
ลงกระมังอาบน้ำเอง
มะลิ
กระมังอาบน้ำ
มะลิ อือหือ เอาใบใหญ่ไหมเดี๋ยวเตือนนะไม่เอาไหม
ไม่ลงเรามันลงไปนั่นแหละ
เออใบใหญ่ไม่ลงเหรอ โอ้โห
ใหญ่มันสูงไปไง
เละ
ใหญ่มัน